ลับบ้านเย็นนี้อยากมีคนซับเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหม เตรียมน้ำเย็นๆคอยท่า เอียงแก้มให้หอมยอมใจให้ลืมปัญหา เปลี่ยนห้องที่เคยไร้ค่าให้น่าอยู่และดูสดใส เหนื่อยกายใจท้ออยากมียิ้มรอตรงหน้า สุขตอนหลับตาตื่นมามีคนเคียงใกล
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับในเครือ SCB รุ่งเรืองภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับผม
้
วันนี้นะครับลูกค้าจากตากนะครับ สั่งมาเดี๋ยวพี่อู๊ดจะไปส่งเลยฮะเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมจะเป็นโครง สาม นิ้วนะครับ หน้ากว้าง สอง เมตรนะครับ ใช้ใบผานเบอร์ ยี่สิบหก นะครับ ใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อมาทาง SCB รุ่งเรืองได้นะครับ โอเคครับกราบเรียนเจ้าของที่อยู่จังหวัดตากนะครับ ทาง SCB กำลังจะไปส่งท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ